สวัสดีค่ะอยู่กับออยนะคะ ที่นี่บริษัทธออโต้นะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่ธออโต้สาขาที่1นะคะ ยืนอยู่กับรถนะคะคันนี้เป็นกระบะครอบครัวนะ4ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปออยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปของออยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ถามหานิสสันนะคะ navara นะคะจัดเข้ามาให้แล้วนะคะคันนี้สีเทา สภาพสวยๆเลยได้รถปี 2018 นะคะ คันนี้ได้ 2.5 ตัว EL นะคะปี 18 ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 897,000 บาทนะธออโต้เสนอขายเพียงแค่ 479,000 บาท กรณีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะ สำหรับคันนี้ตัวรถสีเทานะคะ กระจังด้านหน้าตัดโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daylight มีให้เต็มโคมแบบนี้นะคะ ตัดหมอกนะคะ มีให้คู่หน้าเลย มีให้คู่หน้าเลยลูกค้าจ๋าเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ คมชัดนะคะ แบบนี้นะคะ ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะดำปัดหน้าเงานะ ดำปัดหน้าเงากระจกสีโครเมียมนะคะ ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของคันนี้ยังได้ในส่วนของกล้องนะคะ 360 องศาเลยนะคะ ลูกค้าด้านข้างมีโลโก้ 2.5 นะคะคันนี้นะคะมือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งหมดนะ ได้กุญแจแบบ smart keyless นะ มือเปิด smart entry ค่ะ ภายในคลุมโทนด้วยสีดำกระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ และให้ดูซะก่อนนะคะ แผ่นเพจนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ อยู่ครบแบบนี้นะคะ สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะน็อตทุกจุดนะไม่มีรอยขันไขเลยนะ น็อตทุกจุดไม่มีรอยขันไขเลยลูกค้าจ๋ารอปรับสภาพนะคะคันนี้ รอปรับสภาพนะคะคันนี้นะ ให้ดูเลยนะคะนี่นะคะ ทุกอย่างเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะน็อตไม่เคยขยับเลยลูกค้านะคะน็อตไม่เคยขยับเลย นะ แล้วมาดูกันต่อนะสำหรับโครงสร้างตัวรถนะคะนี่เลย เม็ดอาร์คนะคะเดิมๆเม็ดอาร์คนะคะเดิมๆกลมๆเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ ดูรถไม่เป็นนะจะพาช่างเข้ามาดูรถก็ได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมาทำสัญญานะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ 77 จังหวัด นะ จัด 77 จังหวัดเลยนะคะ สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เรียบร้อยเลย นะได้หน้าจอนะคะ เป็นดิจิตอลด้วยนะคะ เลขไมล์วิ่งไป 100,000 กับ 5,000 100,000 นะคะกับ 5,000 โลเท่านั้นเองนะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้นะคะนี่เลย นะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้เจ้าของเดิมนะคะติดตั้งในส่วนของนี่เลยนะคะ เป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังนะคะ นี่ติดตั้งมาให้อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้ากระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงออโต้ด้วยนะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะคันนี้และมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะเดินด้ายสีขาวเบาะสภาพนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยชำรุดฉีกขาดเลยนะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะสำหรับด้านหลัง นะคะนี่เลยนะคะให้เริ่มกันที่เม็ดอาร์คนะคะด้านบน ให้ดูเลยนะคะเดิมๆกลมๆเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะไม่มีตัดต่อย้อมแมวกับไมค์กอไมค์นะคะลูกค้า นะ ย้ำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นจะพาช่างเข้ามาดูรถก็ย่อมได้นะคะลูกค้าและเบาะเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยๆเลยลูกค้าขาแค่รอปรับสภาพนะคะลูกค้าคันนี้นะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้านุ่มๆนะคะจะออกไปทางกำมะหยี่ นะคะลูกค้าสวยๆเลยแบบนี้นะคะตรงกลางมีช่องแอร์มาให้แบบตรงจุดเลยนะคะ นี่แล้วก็มีในส่วนของนี่เลยนะคะ ตัวล็อกเด็กนะคะลูกค้านี่เลยตัวล็อกเด็กนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานจริงๆคันนี้นะคะให้ดูเลย ตรงแผงประตู นะคะอาร์คเดิมโรงงานเลย นะคะหัวน็อตเนี่ยไม่เคยโดนประแจเลยนะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆติดตั้งฟิล์มให้ใหม่นะคะเป็นของดามิน่านะคะแท้ๆเลยลูกค้าจ๋าด้านข้างได้ในส่วนของสติกเกอร์นะคะคาริเบอร์ ไฟท้ายนะคะได้เป็น multi reflector นะคะคันนี้เป็นตัว EL นะ โลโก้ทุกจุดอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะได้กล้องมองหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยบันไดทางขึ้นตัดโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้เลยแม็กไลเนอร์นะคะเป็นของนิสสันนะคะ เป็นของเขาตรงรุ่นเลยลูกค้าจ๋า เรียมสันตัวรถนะคะคมชัด นะสติกเกอร์ซ้ายขวาเลยนะคะล้อเดิมจากโรงงานดำปัดหน้าเงานะคะมาดูกันต่อนะคะสำหรับฝั่งนี้กันบ้าง นี่เลยลูกค้า อันนี้คือเบาะเขาไม่ได้เปื้อนนะเป็นออกเหมือนเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ นะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ นี่นะคะเดิมๆเลยนะคะมีถาดยางรองเท้ามาให้ด้วยนะคะกันเปื้อนทั้ง4ฝั่งเลยนะคะให้ดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะ ขออนุญาตเปิดให้ดู นี่เลยนะคะ โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตเดิมๆ นะ ไม่มีประวัติ มีความจมน้ำแน่นอนนะคะลูกค้า หากตรวจเจอก็ยินดีรับซื้อคืนนะคะเต็มจำนวนเลยนะคะ ขออนุญาตปิด นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะฝั่ง มาชมกันต่อค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะนี่เม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะทั้ง4ฝั่งเลยนะอ้อยแกะให้ดูแล้วนะคะลูกค้า นะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะกรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาเซ็นนะคะเราก็มีบริการนะคะเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีเลยนะคะ เราการันตีรถนะคะโครงสร้าง body ตัวรถเดิมทั้งคันนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไปได้นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ลูกค้าสาขาแรกนะคะ ที่เรายืนอยู่นะคะ ที่ถ่ายรีวิวอยู่ตอนนี้ เป็นสาขาที่1นะคะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะคะ หน้ากว้างนะคะ เท่ากับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าไปทางรามคำแหงนะคะ ลูกค้าฝั่งนี้นะคะ ถ้าไปทางนี้ก็จะเป็นนิมิตใหม่นะคะ ตลาดมินบุรีข้างหลัง นะคะ มีโลโก้ธอร์ออโต้นะคะ มีป้ายมอนิเตอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ใหญ่ ๆ เลยลูกค้าจ๋า ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Navara นะคะ 2.5 ตัว EL นะคะ เปิดตัวป้ายแดง 897,000 บาทนะคะธอร์ออโต้เสนอขายเพียงแค่ 479,000 บาท กรณีฟรีดาวน์นะคะ จัดฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม รูปภาพเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาทุกช่องทางของออยได้เลยนะคะ เดี๋ยวออยจะทิ้งไว้ให้นะคะ ก็ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ออยด้วยนะคะ กดติดตามกด Subscribe ไว้เลย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปของออยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่อยากเข้ามาทดลองขับนะคะ เข้ามาได้เลยร้านเปิดทุกวันนะคะ หรือมาไม่ถูกก็ติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวส่ง location ให้หรือว่า search ไปนะคะ ในอากูนะคะ ลูกค้าว่าบริษัทธอร์ออโต้ขึ้นเลยนะคะ มี 2 สาขา แจ้งว่านัดเซลล์ออยไว้นะคะ มีของแถมให้นะคะ ถ้าติดต่อออยนะ และยิ่งลูกค้ามาจากคลิปออยนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย ของแถมพร้อมโปรโมชั่นนะคะ ออยให้ 3 ท่านแรกลูกค้าจ๋า ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ ฟรีทุกดำเนินการเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ